สวัสดีครับเพื่อน มโนกทางเรื่องใหม่ครับเก็บตกฮะ เก็บตกการแข่งขัน วอลเลย์บอล ระหว่างทีมชาติไทยกับตุรกีนะวันนั้นก็ทีมชาติไทยก็แพ้ไปนะแล้วก็มีประเด็นร้อนๆเลย วันนี้ยังไม่หายร้อนเลย <laughs> ไอชนชั้นสูงอ่ะที่ผมเคยเล่าไปคลิปก่อนอ่ะชนชั้นสูงมียศถาบรรดาศักดิ์อ่ะ ที่ออกมากลด่าน้องเพียวและทีมชาติไทยเนี่ยนะมันออกมาด่า มีหลักฐานนะผมแคปไว้นะขอย้ำอีกทีมันบอกว่า พวกคุณเนี่ยทำเพื่อชาติหรือทำเพื่อเอาใจใคร พวกนี้ มีแต่ส่วนสร้างความแตกแยก ไม่สมควรที่จะเป็นตัวแทนของชาติอีกต่อไปใช้แต่กำลัง ไม่ใช้สติปัญญาประมาณนี้คือด่าดูถูกเหยียดหยาม ด้วยการโฆษณาออกทาง Facebook เขาอะนะบอกว่า ถ้าพูดหยาบๆพวกมึงอ่ะ ใช้แต่กำลังไม่ใช้สมอง มึงอ่ะ ไม่สมควรจะเป็นทีมชาติไทยประมาณนี้คือมันดูถูกเลยดูถูกทีมชาติไทย แล้วก็ประเด็นนี้ก็เลยเป็นประเด็นร้อนเพราะวันนั้นน้องเพียวอ่ะ ก็ได้ไปถ่ายรูปกับคุณพิธาเขา ไปชมนะ วอลเลย์บอลแมตช์นี้ไปชมนะส่วนตัวเข้าไปนะ แล้วก็ เด็กๆพวกน้องๆก็มาถ่ายรูปด้วยก็นู่นนี่นั่นแล้วก็มอบ ลูกฟุตบอล ให้พิธาไปฝากน้องพิมพ์ฝากลูกสาวว่าลูกสาวเขานี่เป็นแฟนคลับของวอลเลย์บอลไทยอยู่นะฮะน้องเพียว แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ ด่ากันเช็ดเม็ดไอ้พวกที่มันไม่ชอบพิธานะไอ้เหี้ยมึงมาทำให้ฟุตบอลแพ้อันนี้ผมพูดไปแล้ว แล้วก็ด่า ไปถึงทีมฟุตบอล ไอ้ทีมวอลเลย์บอลชาติไทยอีกอย่างสาดเสียเทเสียเลยด่าแบบเช็ดเม็ดอ่ะจนน้องร้องไห้บางทีอ่ะพวกน้องๆร้องไห้น้องเพียวก็ สมาคมก็เลยออกมาชี้แจงว่า ภาพที่ไอ้ชนชั้นสูงมันออก มันมาลงอ่ะนะชู3นิ้วเนี่ย มันหาว่ามาเชียร์พิธาไงแต่ภาพนี้เนี่ยเขาไปแข่งที่ประเทศบราซิลผมเคยเล่าไปแล้ว แล้วมันเป็นสัญลักษณ์สามหน้า เฮ้ยสามหน้านะเว้ยนู่นนี่เป็นเทคนิคทางการแข่งขันของเขาไม่เกี่ยวการเมืองเลยนะฮะเคยเล่าไปแล้วไม่เล่าซ้ำเอาง่ายว่า ก็มีคุณรัศมีแขนี่ก็เป็นตัวแม่ของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเลยนะฮะช่วยเหลือมาตลอดก็เหมือนอยู่ในทีมของทีมชาติไทยเนี่ย เป็นรัศมีแขนะก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยน้องเพียวอย่างนี้น้องต้องฟ้องนะเพราะมันเข้าองค์ประกอบ ดูหมิ่นด้วยการ โฆษณา นู่นนี่นั่นคือมันผิด องค์ประกอบของการหมิ่นประมาทเลยชัดเจนแล้ว คือทำให้เกิดความเกลียดชังเหยียดหยามดูถูกเหยียดหยามว่าเฮ้ยมึงไม่ใช้ สติปัญญาเหรอใช้แต่กำลังเหรออะไรประมาณเนี้ยคือกล่าวหาไงเขาเรียกว่ากล่าวหา หมิ่นประมาทนะนี่ผิดกฎหมายแน่นอนนะถ้าฟ้องนี่ยังไงศาลก็รับ รัศมีแขก็ออกมาแนะนำนะน้องเพียวแต่ไม่รู้ว่าน้องเพียวว่าไงก็ยังเดี๋ยวรอฟังข่าวอยู่นะฮะสมาคมวอลเลย์บอลไทยน่าจะฟ้องนะเป็นกรณี study นะอย่าไปกลัวชนชั้นสูงมันก็คนเหมือนกันเนี่ยทุกคนเป็นคนเท่าเทียมกันเนี่ยมันไม่ใช่เทวดานะฮะ แล้วไอ้ผมก็ไม่เข้าใจว่า บังเอิญว่ามีคนไปสัมภาษณ์ไอ้พ่อน้องเพียว พ่อน้องเพียวบอกว่าอ๋อ ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ท่านออกมาขอโทษแล้วก็น่าจะจบนะผมยังไม่ได้ตรวจสอบว่าคุณรัศมีแขเข้าไปโพสต์อย่างนั้นจริงหรือเปล่าโพสต์ว่าแนะนำให้น้องเพียวฟ้องเนี่ยส่วนตัวผมอ่ะไม่อยากให้ฟ้องร้องกันให้มันจบจบซะ เขาก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาขอโทษแล้ว คำว่าขอโทษนี่ผมว่าไม่พอฮะมันก็แค่ว่าผมเข้าใจผิดขอโทษ น้องเพียว แค่นี้เองแค่นี้เอง มันไม่เพียงพอมันเยียวยาไม่พอครับมันไม่มีความรับผิดชอบและก่อนที่ คุณมึงอ่ะ จะมาลงอ่ะมึงต้องตรวจสอบก่อนภาพตอนไหนปีไหนสมัยไหนใครถ่ายไม่ใช่ว่าอยู่เฉยมึงด่าเขาอย่างนี้ด่าเขาออกสื่ออย่างนี้แล้วคุณเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงคนมียศถาบรรดาศักดิ์คุณพูดไปปุ๊บคนเชื่อเลยคุณพูดหมูเป็นหมายังได้เลยคุณพูดหมาเป็นหมูยังได้คุณพูดชี้นำได้หมด นะ คุณนะไม่อยากจะพูดหรอกผมก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าผมเก็บมาเล่าในฐานะนำเสนอนะไม่มีอะไรนะ ไม่ได้กล่าวหานะนี่เรื่องจริงหมดเลยมันผิดกฎหมายฮะหมิ่นประมาท อันนี้ก็รอดูนะว่าน้องเพียวและสมาคมวอลเลย์บอลไทยจะเอายังไงฮะก็รอดูต่อไปแล้วกันนะอันนี้เก็บมาเล่าฮะ ก็อยากให้ ดำเนินการเป็นคดีสตั๊ดตี้หน่อยนะเพราะว่ามันดูถูกเหยียดหยามทีมชาติไทยอย่างนี้นะแล้วไอ้พวกติ่งมันก็มันด่าแม่งโอ้โหเป็นร้อยๆเลยผม แคปอ่านแล้วผมปวดตับ ด่า ไอ้เด็กรุ่นนี้เนี่ยเขากำลังพัฒนาว่าเป็นรุ่นใหม่หมดเลยนะเด็กวอลเลย์บอลชุดเนี้ยรุ่นใหม่หมดเลยกำลังพัฒนากำลังไต่เต้าไต่เต้าแล้วเล่นด้วยใจ ที่ผมเคยเล่าอ่ะ พิธายังบอกเลยต้องขอบคุณน้องๆมาก ที่ให้บทเรียนผมว่านี่แหละคือ ความสามัคคีความมีน้ำใจในกีฬา แพ้ในเกมแล้วก็ สู้อ่ะยังไงก็ไม่ถอยอะไรประมาณนี้สู้ด้วยรอยยิ้มถึงแพ้ก็แพ้ด้วยรอยยิ้มเล่นอย่างมีความสุขคุณพิธาก็มาชื่นชมไม่เคยตำหนิมีแต่ อวยพรขอบคุณด้วยซ้ำไปนะนี่แหละ อยากให้เป็นนายกเร็วๆ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องฮะเนี่ยไม่พ้นพิธา แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยไอ้เรื่องไกลมันไปฟ้องเนี่ยว่าพิธาเนี่ยไปเรื่องเนี้ยไปดูวอลเลย์บอลเนี่ยไปครอบงำสื่อ ไปทำให้เรตติ้งสื่อมันดีขึ้นมึงไปรับงานมาหรือเปล่ามันไปฟ้องแล้วไอ้เรื่องไกลนะ ก็อ่ะ ว่าอ่านไปแล้วกันครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านก็อยากให้คอมเมนต์หน่อยนะมีอะไรคิดเหมือนผมเปล่าหรือว่าคิดต่างกับผมแต่อย่ามาด่าผมมันจะบาปนะเพราะว่า ผมก็รู้นะพวกไดโนเสาร์พวกขวาจัดมันเยอะ พวก สมองหมาปัญญาควายอ่ะมันเยอะมันคิดไม่เป็นไงพอเขาพูดมามันเชื่อหมดอ่ะ พูดอะไรมาแม่งเชื่อเขาหมดอ่ะผมก็เลยนะผมมีสมองอะผมคิดเป็นโอเคครับสวัสดีครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนครับ